จะมาเร็วกว่านี้ เราจะได้สู้ด้วยกัน
สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับ
เราจะได้ไม่ต้องมาเห็นกำนันต้องตายต่อหน้าต่อตา
The King za TV นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Agar.io เขียนชื่อกูไทย
โดยที่ฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ กำนัน
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Agar เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กูเพิ่งเข้ามาอย่าอย่าอย่า
มัวมายืนอยู่ทำไม
อย่าอย่า
ไม่ไปจับมันล่ะผู้กำกับ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นนะไอ้เรื่อง
เดี๋ยวอย่าพึ่งกูไทยกูไทย
เย็นเหรอ ผู้กำกับไม่เห็นนี่ว่าพวกมันทำกับกำนันเทิมถึงขนาดไหน คนชั่วอย่างไอ้เสียกำพล ไม่ควรลอยหน้าลอยตาให้คนทั้งจังหวัดไหว้มันอีกต่อไป
นี่ดาวเรือง
นั่นนั่นให้กูแดก
เราสองคนจะไปเอาผิดเสียกำพลได้ยังไง
แดก
เรามีแค่คำพูด
แดกแม่ง
และชาวบ้านจะเชื่อเราเหรอ
อ่ะ
ต่อให้ผู้กำกับออกหมายจับเสียกำพลเดี๋ยวนี้
คุย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เขาก็พ้นข้อหาได้ง่ายๆเพราะเรามีหลักฐานไม่พอ
แล้วเราจะปล่อยให้ฆาตกรลอยนวลต่อไปหรือไง
เปลี่ยนเป็นไทยที
นอกจากกำนันเทิมแล้ว
ไทย
เราต้องรอให้มีใครถูกมันฆ่าอีก
ก็นี่แหละที่ฉันเป็นห่วง
ไทยโว้ย
เพราะว่าถ้าเราทำอะไรผลีผลาม คนที่ถูกฆ่าปิดปากรายต่อไปก็คือประหลัดกับแกไอ้เรื่อง จะจัดการกับคนอย่างเสียกำพล มันต้องมีสติต้องใช้สมอง ไม่งั้นสิ่งที่กำนันเทิมทำมาทั้งหมดก็จะสูญเปล่า
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทยด้วยกันเออเย่
แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ จัดงานศพกำนันเทิมให้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ใช่เอ้ยอย่าอย่ากูไทยกูไทยอย่าเจ็บแอนอย่าแอนมึงอย่ากูไทยไทยอย่าไทยไทยอย่าแดกด้วยกัน ไม่ไม่ ไม่ไทยเราถูกกิน
บ้านดอนล้อมแรดเราเนี่ยนะหลายสิบปีผ่านมา
ไม่ไทยไทยเจอพันธมิตรแล้วโอ้แหลก
มีแต่คนเก่งตาย
เอ้ยเฮีย
ที่เขียน
ไม่
ศพแรกเนี่ย
เฮียอะไรวะ
คุณปู่ก็กลัวตาย ไหนๆจะไปทั้งทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจอไทยแดก
แก่ตายเหมือนคนอื่นเขาหน่อยก็ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทยเปล่า
คนเราก็เท่านี้แล้วเนาะเกิดแก่เจ็บตาย
ขออาหารหน่อย เอ้ยเฮีย
จังวัฏสังขารา
เฮียอย่า อย่าอย่าเราต้องหาอาหารประทังชีวิต
น่าสงสารจริงๆ แต่พูดก็พูดเถอะ
งำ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 ให้กูแดก
คนตัวคนเดียวอย่างกำนันนะนะ
เอ้ยเดี๋ยว
ถ้าอยู่นานไปเนี่ยก็ลำบากนะเพราะไม่มีใครเลี้ยงไม่มีใครดูแล
ไทยนี่วะ เดี๋ยวกินหน่อยอ่ะ
ลูกเต้าแกไม่มีซักแต่คนเลย
โอ้ย โหลด
ทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็ต้องตกเป็นของวัดตามที่พี่กำนันเขาบอกไว้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็มีแต่ตำแหน่งกำนันเท่านั้นแหละที่วัดเขาไม่เอา ต้องคืนหลวงไป
เฮ้ย อย่าแดกกูไทย เฮ้ยเดี๋ยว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 
มามามาฉันถือเอง
เดี๋ยว อย่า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 ไทยดิ <laughs> เอาไหม เย่เย่เย่แดกแดก แดกแม่ง
เป็นไงคะพี่ผัน ไหวอะสวยสมกับจะเป็นตำแหน่งคุณนายที่10แล้วหรือยังคะ
นั่นไงแดกแดกแดก
ตัวสวยนะพี่
เฮ้ยกูแดกเฮ้ยเดี๋ยว
ไหวพร้อมแล้วค่ะพร้อมจะเปิดตัวต่อหน้าฐานะกำนัน
เฮ้ยเดี๋ยว
เข้าใจหาโอกาสเปิดตัวมากนะนางไหว
เฮ้ยเดี๋ยวไทยไทยไม่ไม่อย่าแดกกู
เปิดตัวในงานศพ
ไม่ไม่เฮ้ยไอ้แปดไม่ใช่นี่วะไอ้เบ็ดไอ้เบ็ด
เอาละเอาละเอาละอย่า
ไอ้เบ็ด
ทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะ
ไอ้เบ็ด
รีบไปเถอะ เดี๋ยวไอ้ผู้ใหญ่เดชนี่นะมันก็ไปขอคะแนนจากผู้ใหญ่บ้านคนอื่นหมดหรอก
ไอ้เฮียเบ็ด นี่เอาไอ้ห่านี่ก็ได้ ไอ้เฮียเบ็ด
อยากเป็นกันไหมฮะ
มาให้กูแดกเบ็ด
กำนัน
เบ็ด
เป็นกันไหม
อยากที่สุด
เบ็ด
ถ้าอยาก
เบ็ด
ไวไป
ไอ้นี่ DOGER เฮ้ยแดก เดี๋ยว เดี๋ยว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 รอกูก่อนเฮ้ยเดี๋ยวไทยไทยไทยไม่แดกกัน ดีนะไอ้นี่ใครไอ้นี่ใครแดก มาให้กูแดก
ผู้ใหญ่ผันกับพ่อแม่ไปที่วัดกันหมด
จะหนีไปไหนจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นั่นไทยหรือเปล่าไม่ใช่ไทย ไม่ใช่ไทย
ก็เองอะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่
แม่เวียงอะสั่งให้ข้าไปพร้อมกับเอง
ไม่
ถ้าอย่างนั้น ข้าซ้อนท้ายกับเองแล้วกันนะ
ไอ้ยูนี่แดก เดี๋ยว ไทยเว้ยเฮ้ยไทย เอ้ยเอออย่าเราไม่อยากตายเออ เปลี่ยนชื่อเว็บ
แพ้สูงจริงนะเอง
เดี๋ยว
เอาชื่อแม่ข้ามาอ้าง
แป๊บนึง อย่า
คิดเหรอ
กิน
คิดเหรอผู้ชายอย่างข้า
ไทย
จะยอมให้ผู้หญิงเองนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ไป
ฝันไปเถอะ
ก็ฝันอยู่ทุกคืนอะ เฮ้ย ข้าไม่ได้อ้างนะ ไม่เชื่อก็โทรถามแม่เวียงดูสิ แต่ว่าแม่เวียงเนี่ยยังเคืองเองอยู่นะที่เองเป็นเถ้าแก่สู่ขอเมียคนที่10ให้พ่อเองอะ
แดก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 
ถ้าเองจะกล้าขัดใจแม่ทิ้งให้ข้าเดินไปวัดคนเดียวก็ตามใจ
แดกแดกไทยเออ ไม่จริง ไทยเรามาแดกไทยด้วยกันโฆษณาเหี้ยอะไรกูไม่เอา ออกไป กบาท เงียบเงียบเงียบ
เด็กทุกคนมีสิ่งที่ชอบซ่อนอยู่
เอ้ยเดี๋ยว
แค่เลือกสิ่งที่เหมาะกับพวกเขาโฟร์โมสโอเมก้ามีโอเมก้า
มึงไม่ช่วยกูเลย
3 6 9 วิตามิน B สูงธาตุเหล็กสูง
งำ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 
และวิตามิน
งำ
B12 สูง
แดกแดกแดกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรก
ส่งเสริมทุกการเรียนรู้ของเด็กโฟร์โมสโอเมก้ากล่องเล็กแค่
เออ
5 บาท
ชื่อนี้ไม่มองคน
นี่แหละแคนดี้ว้าวกว่า
ชื่อนี้ไม่มองกันแป๊บนึง
มือยังหยอดตาลิปตาสุดฮิตช่วยบำรุงชุ่มชื่นยาวนานกลิ่นแคนดี้หอมหอมสิ่งหวานสดเด้งปากนุ่มแนบจุ๊บก็เห็นเห็นใหม่เบบี้ลินแคนดี้ว้าว
ต้องอันนี้เว้ย ไอ้สัตว์ เอาไปเลย กูจะแดกจุดนี้ กูจะแดกจุดนี้ กูจะแดก เออ แดกได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว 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 FAK
เรามีสัมภาษณ์ด่วน เราจะไม่ทันเหรอ พี่เบลล่า มีทางลัด
เออ ยังอาหารกู
สาวๆ มาชมผมเร็ว ไม่เป็นไรค่ะ
มั่นใจกับผมอยู่ทรงสวย พร้อมสะบัดความหอมสดชื่นจากดอกไม้ ในซันซิลค์ สูตรไม่มีน้ำหนักจากโคลเวอร์
โอเค ดีเหมือนเดิม โอเค ไป แดก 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 แดกทุกสิ่งทุกอย่าง เด้อ เด้อ หาไทย อู้ อู้ อย่า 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 ต้องหาทีมไทยก่อน โอ้ ไทยทีม ไทยทีม ไม่ ไม่ เรายังจะไม่ล้มเลิก เหี้ยอะไรของมึง มาเล่นกันต่อ โอ้ย อย่า อย่า แล้วส่ง ทำไมไทยต้องแดกกันเนี่ย ไม่น่าวิ่งให้เขาแดกเลย นี่ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้เขียว ไอ้เหลือง อย่า อย่า เร็วเกิน ตัวเล็กไปเร็วเกินก็ไม่ดีนะ เดี๋ยววิ่งไปให้เขากิน ถิ่นจุดเยอะ เดี๋ยว ไอ้นั่น อ๋อ ไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวอะไร ตัวอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ฟ้าอยู่ตรงนั้น ทีม อย่า อย่าแดกกู รู้ มึงไทยจริง แต่มึงก็ยังจะแดกไทยด้วยกัน มึงเห็นว่ากูตัวเล็กกว่า แล้วมึงจะข่มขี่กูได้ นี่แดก เดี๋ยว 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 อย่า จีน จีน มาจากไหนจีน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อย่า กูไทย กูไทย กู เดี๋ยว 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 เฮ้ย นี่คือภารกิจของเราตามหาไทย เดี๋ยว กูไทย อย่าแดกกู กูไทย เอ้ย กูไทย อย่าแดกกูเลย อย่าแดกกูเลย งำ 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 เดี๋ยว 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 ไอ้ขาวมึงมาจากไหน อย่า อย่า ไอ้มูน มึงเป็นเซเลอร์มูนหรือไง เดี๋ยว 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 กูไทย กูไทย มึงอย่าแดกกู อย่าแดกกู อันนี้ก็ชิวๆ กัน ตานี่ชิว อย่าเอา กูไทย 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 อย่าแดกกู กูไทย ไทยเว้ย อุ๊ย เดี๋ยว โฆษณาเหี้ยอะไรวะ นี่ เอาดาบนี้ไปกิน โอ้ย อย่ามาแหมเกมกู อย่าเอาดาบที่ทรงพลังไปแดก เดี๋ยว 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 กูคือดาบ อย่าฆ่ากูเลย ดูอันดับก่อน เดี๋ยว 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 แอบ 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 โอ้โห ดูอันดับกู ต่อท้าย ไทย ระดับสั้นๆ นิดนึง ไทย สงครามได้เริ่มแล้ว โอ้ย อย่า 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 กูไทย กูไทย อย่า คิดว่ากูเป็นตัวเล็กกว่าแล้วมึงจะแดกกูได้ ไม่จริง มันไม่จริง